รู้สึกว่า Roblox มันปรับทำฐานหน้าไวขึ้นเยอะเลยเนาะ
เออหันหน้าโคตรไวอะไอ้เหี้ย Roblox ใครสุ่มก่อน
กู
มึงใช่ปะอ่ะเลือกเลยไอ้สัตว์
โจลูโน่เลย
โอ้หล่อยไปด้วย
ไม่หรอกจะกลายเป็นอวตาร
อ่ะกด อ่า
เท่าไหร่วะกูไปต้องเหลืออะไรวะ เท่าไหร่
1,635
ไม่พูดน้ำยา
ฮะ
ไม่พูดน้ำยา
ไม่มี ยังไม่มี เหี้ย
กูนึกว่ามันจะออกพวกอวตาร
ไอ้เหี้ยมันหลอดอันเดิมเลย ไม่เปลี่ยนเลย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สูตรเดี่ยวไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยถอดตัวกูทิ้ง
จูโน่มาไหนละ
นี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ยใส่เอฟเฟกต์โจโน่ด้วยดิไม่มีเอฟเฟกต์เหรอ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรวะทีนี้กำมีผ่านไปแล้วไอ้เหี้ย หนึ่งสอง สามสี่ห้ามึงหยุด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 ไอ้ที่ต่อเอาตัวเลย